สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้กระดูกหมูอ่อนนะคะ1กิโลค่ะ เราจะมาหมักเป็นทอดกระดูกหมูอ่อนกรอบๆนะคะ ระหว่างที่เราจะล้างนี่เราก็ต้มน้ำไว้หม้อหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลวกหมูก่อน เริ่มแรกเลยเราก็เอากระดูกหมูล้างด้วยเกลือค่ะ เนี่ยนะคะ เราใส่เกลือเข้าไปช้อนหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะ ล้างกระดูกหมูก่อนนะคะ ขยำขยำนวดนวดสักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเอาน้ำ <laughs> ไปรดต้นไม้กัน เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่อีกรอบนะคะ เพื่อที่จะ เราต้องล้างน้ำสะอาด2รอบนะคะ น้ำเราก็ใกล้ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอา เนี่ย อันนี้เราก็ เอาขึ้นเลย ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ระหว่างที่เราต้มน้ำนะคะ น้ำใกล้เดือดเราเอาดอกเกลือใส่เข้าไป1ช้อนนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ไม่เต็มช้อนดีนะคะ ใส่เข้าไปก่อน น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ หมูที่เราล้างไว้ เราใส่ลงไปเลย กลัวกระเด็นนะคะ จะค่อยๆใส่ ต้มสักพักนะคะ เผื่อจะมีเลือดในกระดูกในอะไรไหลออกมาจะได้สะอาด เวลาทอดจะได้ไม่ดำค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ยกขึ้นค่ะ สุกสักประมาณ 50% นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเลย นี่ค่ะ เราตักขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันต่อค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ หมูที่เราลวกเสร็จแล้วเราก็ มาใส่ภาชนะนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม น้ำมันงาค่ะ1ช้อนชา แล้วก็พริกไทยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือนี่ค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ กับ แป้งทอดกรอบ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะคะ ปริมาณหมู1กิโลนะคะ น้ำปลา1ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อน แต่ไม่ต้อง1ช้อนดีนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินไปจะทำให้หมูเราไหม้ค่ะ ถ้าทอดแล้วจะไหม้ มันจะทำให้สีไม่สวย เราไม่เน้นเค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำน้ำจิ้ม พริกป่นข้าวคั่วแซ่บๆค่ะ ขยำให้เข้ากันก่อนค่ะ ให้น้ำตาลละลาย อุ้ยกระเด็น ต่อไปด้วย น้ำมันงาค่ะ ใช้แค่1ช้อนพอค่ะ1ช้อนชา เนี่ยนะคะ1ช้อนชาค่ะ ใส่เข้าไปเพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยพริกไทยพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ถ้าเด็กในเด็กทานนะคะ เราจะไม่ได้ใส่ผักชี เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเด็กเขาจะบอกว่ากลิ่นมันแรงเขาไม่ชอบค่ะ อันนี้คือหมักเน้นให้เด็กๆนะคะ ต่อไปแป้งข้าวโพดเลยค่ะ แป้งข้าวโพดเราจะใช้2ช้อนนี้นะคะ แป้งทอดกรอบก็2ช้อนเหมือนกันค่ะ แต่ปริมาณของแป้งทอดกรอบเราจะเอาน้อยกว่าแป้งข้าวโพดนะคะ ไม่ต้อง2ช้อนเต็มดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในหมูเขาจะมีน้ำอยู่แล้วเรา ถ้าว่ามองว่ามันแห้งเกินไปเราก็ผสมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ นี่ถ้าอย่างนี้แห้งเกินไปค่ะ ถ้าทอดแล้วจะทำให้แป้งด้านๆค่ะ จะไม่อร่อย เดี๋ยวเรา เอาน้ำใส่ในถ้วยนี้1ถ้วยนะคะ เราจะไม่ใส่1ถ้วยซะทีเดียวนะคะ ใส่ทีละครึ่งก่อนค่ะ เผื่อจะเยอะเกินไป จะเป็นแบบนี้ ขนาดนี้โอเคเลยค่ะ จริงๆ ถ้าจะให้ดีนะคะ หมักเช้าทอดเย็น หมักเย็นทอดเช้าค่ะ แต่อันนี้หมูสุกไปแล้วครึ่งหนึ่งเราก็สามารถหมักและทอดได้เลยค่ะ น้ำอีกนิดนึง โอเคค่ะ แค่นี้พอแล้ว ไม่แฉะเกินไปเนี่ย หมูก็ยังอุ่นๆ ต่อไปเราเตรียมทอดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ ล้างกระทะมานะคะ เราต้องมาเปิดไฟให้แรง แล้วก็ให้กระทะร้อนให้จัดๆก่อนนะคะ ให้ร้อนก่อนค่ะ เท่ากับเหมือนกับไล่ความชื้นออกให้หมดจากกระทะอะค่ะ กระทะร้อนจัดดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ร้อนไอควันขึ้นเลยค่ะ ร้อนแบบร้อนดี เราก็ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ในการทอดของก็ใส่เข้าไป ไฟยังแรงอยู่นะคะ เทเข้าไปเลย ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันร้อนอีกทีค่ะ ถึงจะ ใส่หมูลงไป เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักพักหนึ่งค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนเราใส่กระเทียมลงไปค่ะ หมูค่ะหยิบใส่ได้เลย เราเปิดไฟกลางนะคะค่อนไปทางแรงค่ะ เดี๋ยวใส่หมูลงไปก่อนแล้วค่อยลดไฟอีกนิดนึง ไม่ต้องลดเยอะค่ะลดนิดเดียว พอกระเทียมเหลืองนะคะเราก็ตักขึ้นค่ะ อย่าคาไว้กับหมูนะคะเพราะว่าพอกระเทียม เหลืองมากๆแล้วมันเหมือนกระเทียมไหม้ค่ะจะทำให้ เหม็นเราต้องตักขึ้นค่ะ ตักลำบากนิดนึงนะคะแต่ก็ต้องตัก ไม่งั้นพอกระเทียมขมแล้วจะทำให้หมูเราเสียรสชาติด้วยค่ะ นี่นะคะ เหลืองแล้วค่ะใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็สามารถตักขึ้นได้แล้วค่ะ ที่เหลือนะคะ นี่นะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็ พลิกได้เลยค่ะ ที่ติดกันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็หลุดเขาเอง พอสุกแล้วเขาก็จะหลุด กลับ นี่ค่ะ พอเหลืองอีกด้านก็ สุกแล้วค่ะ เรียบร้อย เราก็ตักขึ้นกันเลยค่ะ ตักขึ้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ หมู เดี๋ยวชิมชิ้นเล็กๆก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มกันอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า หมูเราจืดแล้วเราไม่ได้ใส่ผงปรุงรสอะไรด้วยค่ะ ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียว หอมแดงค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ ข้าวคั่วค่ะ มะนาวค่ะ อุ้ย <laughs> จบข่าว ผงชูรสค่ะ ท่านใดไม่ทานก็ใส่เป็นผงปรุงรสอย่างอื่นได้นะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ น้ำจิ้มจิ๊ดจ๊าด น้ำยำค่ะ จะเป็นแบบนี้ ต้นหอมค่ะเพื่อให้มีผักใบสีเขียวนี่ค่ะ จะสวยงาม ถ้าเราจะทานจริงๆนะคะ เดี๋ยว ทำแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะเราเอามา2ชิ้นก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชิมนะคะทุกท่านขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยว ตัดงี้ดีกว่า นี่ นุ่มนะคะเนี่ย ขอบพระคุณค่ะ เหมือน รสชาติแบบกระดูกหมูอ่อนวิ้งแซ่บอะค่ะ รสชาติจะจี๊ดจ๊าดมากค่ะ